อ่าน้องเนม เต็มกระมังแล้วน้องเนม
<laughs>
สามเดือน
โอ้ยโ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 ย เอ้ยโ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 ย
ไก่ตัวนั้นมันไก่แล้วที่ผมมาแบ่งมาได้สองหน่วย เจ้าต่อไก่ หนึ่งบกกระไดแห้ง เอาข่าวแล้วบอก
ไหน
ดึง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 ยิ้มยิ้มยิ้ม
ไหน มาร์ค
แหม
หนูชอบอาบน้ำ น้องเนมชอบอาบน้ำ
โอ้ น้องเนมมองกล้องน้องเนมมองกล้องเลย อะไรเนาะน้องเนมมาเนาะ นี่ โอ้เต็มกระมัง
เปลี่ยนกระมังกับแบบนี้ละ
ถึงได้ยังไง
เอาเอ็ดลงไหม ยังมีการเอเอ็ดเลยเด็ก
เ